นุ่นสุทธิภาเคลื่อนไหวล่าสุดหลังข่าวลือทำก้อยนิกกี้มีปัญหา เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆ ต่างก็จับตามองค่ะ หลังจากที่แฮชแท็กนิกกี้ก้อยพุ่งติดเทรนด์ Twitter ซึ่งชาวเน็ตก็ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปของนิกกี้และนุ่นสุทธิภาดาราสาวและยูทูบเบอร์นะคะ โดยต่างก็มองว่านิกกี้กับนุ่นดูสนิทสนมกันมากจนเกินไปค่ะ ต่างคนต่างไปออกช่อง YouTube ของกันและกัน มีการถึงเนื้อถึงตัวตามสไตล์ของนิกกี้จนถูกมองว่าเกินเลย ไม่เกรงใจก้อยค่ะ จนเกิดกระแสข่าวลือว่าอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ก้อยและนิกกี้ต้องเลิกกัน นอกจากนี้บางคนถึงกับตำหนิการแสดงออกของนุ่นในแต่ละคลิปที่ออกกับนิกกี้ด้วยนะคะ ว่าถึงแม้จะเป็นการทำคอนเทนต์ก็ตาม แต่ก็ควรจะรู้ขอบเขตว่าอะไรควรทำไม่ควรทำค่ะ และจากกระแสข่าวลือดังกล่าวนะคะ ล่าสุดสาวนุ่นสุทธิภาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน Instagram Story แล้วล่ะค่ะ โดยเธอระบุว่ามีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันในการทำงานเท่านั้น support กันเสมอ ถามไถ่งานเผื่อพี่ๆให้ตลอด มีแต่ความหวังดี ส่วนเรื่องความรักแบบอื่นเป็นไปไม่ได้เลย แยกเรื่องส่วนตัวกับงานอย่างชัดเจนค่ะ เรื่องประเด็นของพี่ๆที่เกิดขึ้น นุ่นก็ได้รับรู้มาว่า เป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลาตามที่ได้ตกลงกันไว้ ทำให้มีปัญหากัน ขอบคุณที่เปิดใจรับฟังค่ะ